สวัสดีครับเพื่อนๆฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดกรุเจแปนกับช่องเจปังเจแปนอีกครั้งนะครับ วันนี้ฮะแอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าจะมาเล่าเรื่องฝั่ง art ที่ ไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นโดยตรง แต่เป็นเรื่องของศิลปะญี่ปุ่นที่ชาวตะวันตกนั้นหลงไหล เห่อคลั่งไคล้จนกลายเป็นกระแส และเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการศิลปะตะวันตกไปตลอดกาล เรื่องราวนั้นเราเคยพูดไว้แล้วนะฮะในช่วงชีวประวัติของจิตรกรโฮกุไซในรายการตอนก่อนๆซึ่งโฮกุไซเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในศิลปินเอกระดับชาติของญี่ปุ่นที่ผลงานของท่านนะฮะก็คือกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะ หรือภาพภูเขาไฟฟูจิในมุมต่างๆแล้วก็ผลงานโฮกุไซมังงะหรือก็คือมังงะของเขาที่กลายเป็นรากฐานของคำว่าการ์ตูนมังงะมาจนถึงปัจจุบัน แน่นอนครับว่าจิตรกรในยุคนั้นหลายคนเนี่ยก็ล้วนฝากผลงานที่ตกทอดมาถึงปัจจุบันไว้มากมายและหลายชิ้นเลยทีเดียว บางภาพเราอาจจะคุ้นตากันอย่างดีนะครับเช่นภาพนักแสดงคาบุกิของชาราคุ หรือภาพผู้หญิงหลายอิริยาบถของจิตรกรอุตตามาโระนะฮะรวมไปถึงภาพแนวชุงกะหรือภาพเชิงลามกอนาจารของหญิงชาวประมงกับปลาหมึกของโฮกุไซที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรสนิยมแบบเทนตาเคิลแต่จริงๆแล้วครับไม่ใช่ว่าผลงานของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยพอได้รับความนิยมในญี่ปุ่นแล้วมันจะอยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงปัจจุบันแต่อย่างใด แต่ว่าผลงานเหล่านี้ครับได้กลายเป็นแรงผลักดันจากชาติตะวันตกมีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก กล่าวแล้วก็คือหลังจากจิตรกรโฮกุไซเสียชีวิตไปไม่กี่ปีครับอเมริกาก็มีการส่งเรือรบสีดำหรือที่เรียกกันว่าเรือดำ มากดดันให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ เพื่อเปิดเขตการค้าอย่างเสรีซึ่งในตอนนั้นครับญี่ปุ่นในยุคเอโดะที่นำโดยรัฐบาลบาคุฟุหรือเรียกกันว่ารัฐบาลโตกุกาวะเนี่ย เขาปิดประเทศมาอย่างยาวนานมากเป็นร้อยปีเลย น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชาติตะวันตกในตอนนั้นเนี่ย มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหญ่แล้วเรือดำที่มีแสนยานุภาพทางการทหารสูงกว่าญี่ปุ่นมากมายราวกับคนละยุคในตอนนั้นเลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฝั่งญี่ปุ่นต้องยอมโอนอ่อนตามข้อเรียกร้องของฝั่งตะวันตกครับ ฟังดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องแย่นะครับแต่ว่า ผลดีต่างๆที่ตามมาก็มีมากเกินคาดเช่นกัน เพราะว่า ในช่วงระหว่างยุคเอโดะที่แทบจะไม่มีศึกสงครามไหนๆเลยเนี่ย แต่เขาก็ยังมีการควบคุมทางวัฒนธรรมจากรัฐบาลอย่างเข้มงวด วัฒนธรรมญี่ปุ่นในตลอดยุคเอโดะครับจึงเรียกได้ว่ามีเสถียรภาพและความเข้มแข็งมากในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือเป็นเรื่อง exotic แปลกใหม่น่าตื่นตามากๆสำหรับชาวตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักอาหารประเพณีต่างๆไปจนถึงงานศิลปะ กระแสความตื่นตาฮือฮาไปจนถึงระดับเห่อศิลปะญี่ปุ่นเนี่ยถูกเรียกด้วยภาษาฝรั่งเศสว่า Japonisme ผลงานศิลปะต่างๆในญี่ปุ่นครับรวมไปถึงผลงานที่เคยถูกรัฐบาลเอโดะคุกคามอย่างหนักเนี่ยกลายเป็นสินค้าขายดีจนแพร่หลายในชาติตะวันตกทั้งยุโรปและอเมริกา แล้วก็ได้ส่งอิทธิพลอย่างมากให้กับวงการศิลปะในเวลานั้น ถามว่าส่งผลระดับไหน ก็ระดับที่ว่าเปลี่ยนทิศทางของศิลปะตะวันตกไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ เดิมทีนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับงานจิตรกรรมอันสวยงาม เต็มไปด้วยมิติของสีอันซับซ้อน แล้วก็การลงลึกด้านกายวิภาคของมนุษย์ แบบตั้งอกตั้งใจจากงานจิตรกรตะวันตกหลายท่าน ผ่านยุคเรเนซองค์ โกธิก บาโรก แต่แล้วนะครับ การมาเยือนของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม และการแพร่หลายของศิลปะญี่ปุ่น ก็เปลี่ยนโฉมหน้าของศิลปะตะวันตกให้เข้าสู่ยุค Impressionism และ Japonisme ในที่สุด ทีนี้ก็มาดูกันครับว่า Japonisme แทรกซึมไปในผลงานจิตรกรตะวันตกมากมายขนาดไหน ยกตัวอย่างคนแรกๆเลยครับ เฟลิกซ์ บรากมง ศิลปินที่สร้างงานศิลปะบนจาน เขาน่าจะเป็นคนแรกๆเลยครับที่หยิบเอาภาพสัตว์ต่างๆจากมังงะของโฮกุไซ มาวาดลงบนผลงานของตัวเองในช่วงปี 1856 แล้วก็ในปี 1861 ครับ เริ่มมีการตีพิมพ์ภาพศิลปะอุคิโยะในสิ่งพิมพ์ตะวันตก เช่น หนังสือพิมพ์ในลอนดอน แล้วก็มีการพบจดหมายของชาวตะวันตกในยุคนั้นที่พูดถึงการส่งของจากญี่ปุ่น ไปมาหาสู่กันด้วย แล้วก็ในปีค.ศ. 1867 ครับ ก็ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะจากญี่ปุ่นในกรุงปารีส ที่ทำให้ผลงานจากญี่ปุ่นประจักษ์แก่สายตาบุคคลทั่วไปอย่างกว้างขวาง และศิลปินท่านหนึ่งครับที่มีชื่อว่าวินเซนต์ เวลเฮม แวนโก๊ะหรือฟานโคก เป็นหนึ่งในจิตรกรที่เข้าขั้นเห่อศิลปะญี่ปุ่นแบบสุดๆ เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานจากศิลปะญี่ปุ่นมากที่สุดท่านหนึ่ง แม้ว่ากว่าผลงานของเขาจะได้รับความนิยมก็หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่ว่าระหว่างที่เขายังมีชีวิตสร้างผลงานอยู่นั้นฮะ ผลงานของเฟลิกซ์ บรากมงที่กล่าวไว้แล้ว กับการตีพิมพ์ผลงานภาพอุคิโยะในยุโรป ได้กระตุกจิตกระชากใจเขามากๆ เขานะครับได้ลงทุนซื้อผลงานภาพพิมพ์ญี่ปุ่นจากร้านค้าในปารีสหลายชิ้น แล้วก็พยายามศึกษามันอย่างเต็มที่ เริ่มจากการพยายาม trace ภาพ หรือการวาดภาพลอกเลียนแบบหญิงโอยรังหรือหญิงคณิกาจากผลงานของเคไซเอเซน และการสร้างผลงานกึ่ง reproduction หรือการวาดภาพผลงานนั้นซ้ำขึ้นมาใหม่ จากผลงานทิวทัศน์ของอุตากาวะฮิโรชิเกะ หลังจากนั้นครับผลงานหลายชิ้นของเขาก็ยังคงมีการอ้างอิง หรือรับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะญี่ปุ่นหลายชิ้น เช่น ภาพเขียนแบบ portrait หรือภาพวาดบุคคล ที่มีการจัดองค์ประกอบคล้ายภาพอุคิโยะ ภาพเขียน portrait ของจูเลียน ตองกี พ่อค้างานศิลปะที่แวนโก๊ะจัดวางภาพศิลปะญี่ปุ่นไว้รอบๆตัวเขา รวมไปถึงภาพธรรมชาติเช่นภาพดอกซากุระ แล้วก็ยังมีภาพราตรีประดับดาว หรือ Starry Night หนึ่งในผลงานที่โด่งดังที่สุดของแวนโก๊ะที่การเรียงตัวของหมู่เมฆและกลุ่มดาวบนภาพ ได้รับอิทธิพลมาจากภาพคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะของจิตรกรโฮกุไซมาอย่างมากอีกด้วย และไม่เพียงแต่แวนโก๊ะครับ ยังมีจิตรกรและศิลปินอีกหลายท่านที่สร้างผลงานโดยได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะญี่ปุ่นอีก เช่น งานปั้นของคามิล คลอเดล กับคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะ ภาพนักเต้นบัลเล่ของเอ็ดการ์ เดกัส กับภาพโพสของนักซูโม่ในชุดผลงานโฮกุไซมังงะ ภาพสะพานข้ามสระบัวของคลอดโมเน่ กับภาพสะพานมังเนนที่ฟุกากาวะโดยจิตรกรโฮกุไซ Nocturne Blue and Gold Old Battersea Bridge ของเจมส์แม็กเนลวิสเลอร์ กับภาพสะพานเคียวบาชิของอุตากาวะฮิโรชิเกะ การใช้ texture และ pattern บนเสื้อผ้าและผนังบนภาพ The Letter ของแมรี่แคสเซตกับผลงานของคิตากาวะอุตามาโระ การจัดองค์ประกอบภาพทิวทัศน์ของเซซานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพทิวทัศน์รอบภูเขาไฟฟูจิของโฮกุไซ จิตรกรปีแอร์บอนนาร์ดที่สร้างผลงานแบ่งฉากเป็นแนวตั้งในลักษณะเดียวกับฉากพับเบียวบุแบบญี่ปุ่น นอกจากนี้ไม่เพียงแต่แนวทางและองค์ประกอบภาพที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่านั้นครับ งานศิลปะแนวดั้งเดิมของตะวันตกก็ยังคงมีอยู่ แต่ก็ได้รับอิทธิพลจากการใส่สิ่งของ หรือใส่วัตถุบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นตามกระแสนิยมนั้นด้วย เช่น ภาพหญิงผู้ดีที่กำลังจ้องมองฉากพับเบียวบุ หรือจ้องมองสิ่งล้ำค่าจากญี่ปุ่น โดยเจมส์ ทิสโซ ภาพหญิงผู้ดีชาวปารีสในชุดลายญี่ปุ่น โดยอัลเฟรด สตีเวนส์ ผู้หญิงถือพัดญี่ปุ่น โดยปีแอร์ ออกัส เรอนัว ภาพเขียนเอมิล โซล่าที่มีการสอดแทรกวัตถุจากญี่ปุ่นลงไปในภาพ วาดโดยเอดัวร์ มาเน่ ผลงานอีกหลายชิ้นของกุสตาฟ คลิมป์ และภาพสาวญี่ปุ่นของคลอดโมเน่ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพที่ได้รับความนิยมอย่างสูง และอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งสิ่งที่ส่งผลต่อจากนั้นครับ ทำให้ศิลปะตะวันตกมีความเป็นญี่ปุ่นผสมผสานอยู่ จนเข้าสู่ยุคโมเดิร์นอาร์ตและอาร์ตนูโวที่งานศิลปะแตกแขนงแยกย่อยออกไปจากเดิมได้มากมายหลายสาย ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าการรับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ผสมผสานกับแรงบันดาลใจเดิมที่เคยมีมา รวมถึงฝั่งญี่ปุ่นเอง ก็มีวัฒนธรรมที่เรียกว่าบุงเมไคกะ หรือก็คือการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมที่รับเอาแนวคิด วิทยาการ เทคโนโลยี ศิลปะจากตะวันตก มาผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้เช่นกัน ทุกวันนี้ครับ ทั้งศิลปะญี่ปุ่น ตะวันตก ก็ผสมผสานแนวทางออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด แม้แต่การ์ตูนมังงะ หรือคอมิก ก็ล้วนเติบโตไปในแบบฉบับที่หลากหลาย แม้ว่าจะมีจุดกำเนิดมาจากจุดเดียวกันก็ตาม ฉะนั้นแล้วครับไม่มีทางเลยที่เราจะยึดมั่นกับรูปแบบศิลปะใดๆว่ามันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หรือได้รับอิทธิพลจากสิ่งใด และไม่มีศิลปะไหนที่เป็นของแท้เกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าครับ มันถูกดัดแปลงต่อยอดมาจากศิลปะอื่นที่เกิดขึ้นมาก่อนทั้งนั้น หากเรายอมรับว่าศิลปะมียุคสมัย มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราก็สามารถสร้างศิลปะที่แตกต่าง มีไว้เพื่อยุคสมัยใหม่ๆ และส่งต่อให้กับคนยุคสมัยใหม่ๆได้ แต่ศิลปะใดที่ไร้การเปลี่ยนแปลง ก็ไม่สามารถต่อยอดใดๆได้ แล้ววันหนึ่ง เมื่อมันสิ้นความนิยม และพ้นยุคสมัยของนักสร้างผลงานในช่วงอายุหนึ่งไปแล้ว มันก็จะหายไปตามกาลเวลาด้วยเช่นกัน อยู่ที่ว่าเราเลือกจะให้มันเป็นแบบไหน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ศิลปะจงเจริญครับ ติดตามพวกเราได้ใหม่ทางเจปังเจแปนบน YouTube Facebook Podbean Spotify Clubhouse และ Twitter นะครับ วันนี้แอดบอลขอตัวลาไปก่อน ขาดตกบกพร่องสิ่งใด คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้ คราวหน้าจะหยิบเรื่องไหนมาพูดคุยอีกนั้น ติดตามดูให้ดี วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ